ต่อไปจะเป็นการประกอบใบพัดปั๊ม Makita นะครับท่านผู้ชมเราทาโปรเกนยางโปรเกนก่อน อันนี้คือใบพัดมันใบพัดตัวนี้แรงมาก
สามสายก็กินไปเลยเนาะ
Makita แรงส่งสูงไม่ต้องพูดถึง ส่งได้ทั้งสูงและไกล
พวกกูคิดสบายเลยเนี่ย
สบายสบายแล้ว
ก็เลย อันนี้มันอยู่ทางไหน
ของเจ้ามาแล้ว เอาเอาตัวเนี่ยตัวอุดมันอยู่ทั้งนี้ เออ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  ตรงตรง ตรงตรง โอ้เดี๋ยว เออเออเออ
เดี๋ยวกูจะจับไปตอนให้หมดกลุ่มขันทีเนี่ย
โอ้ลง
เดี๋ยว เดี๋ยวจะจับไปตอนให้หมดกลุ่มขันทีเนี่ย นานๆขันทีเนี่ย
ต้องใส่รูให้ตรงนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ตรงเดี๋ยวมันจะปีนเกลียวนะมันจะปีนเกลียว ถ้าปีนเกลียวแล้วเสียเลยนะเนี่ยตัวนี้เป็นเป็นเสื้อ เสื้อปั๊มเนี่ย เสียเลยซื้อใหม่แล้วไม่มีขายด้วย ซ่อมอย่างเดียว
ระวังเถอะกลุ่มขันทีเนี่ย เดี๋ยวจับไปตอนให้หมดเลย
อ๋อ อ๋อ เอา หมุนมึงคล้องไว้ โอเค ฝืดนิดนึง แล้วต่อไปเข้าดูก็จะรู้ว่าครับท่านผู้ชม
น้ำเขามันเงียบเลยเลยเนาะ
อืม นี่ฝืดฝืด